สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิจะมาแนะนำนะครับการเปลี่ยนสีของวัตถุนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเปลี่ยนสีหน้าบานสักชุดหนึ่งก่อนนะครับให้เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับสมมุติเราเป็นลายไม้เป็นตัวนี้นะครับ สมมุติว่าตัวหลักเราเป็นตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับสมมติว่าเราจะเปลี่ยนหน้าบานตัวอื่นให้เป็นลายไม้แบบตัวต้นฉบับนะครับก็ให้เราเข้าไปที่ Format Painter นะครับจากนั้นคลิก Material Painter นะครับก็ไปดูสีลายไม้ของเขามานะครับจากนั้นก็คลิกนะครับ คลิกแล้วก็ปล่อยนะครับ ก็คลิกเลือกเอาเลยนะครับ ก็ประมาณอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คลิกไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นการเปลี่ยนสี หน้าบาน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนสีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคลิปนี้นะครับพี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ